สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับแม่มันส์อีกแล้วค่ะ วันนี้เนาะเทศกาลทุเรียนอยู่เยอรมันก็อยากจะกินทุเรียนกับเขาบ้างค่ะ ก็สั่งจากแม่ค้าออนไลน์เนี่ยแหละค่ะที่ขายทุเรียนเขาแพ็คมาดีมากเลยนะดูกล่องสิ ปิดแบบ พลาสติกพันแน่นจนแบบไม่มีกลิ่นเล็ดลอดเลยค่ะจำได้ปีก่อนเคยสั่งมาแล้วแบบใส่กล่องเปล่าๆมากลิ่นนี่แบบกระหึ่มเต็มรถไปรษณีย์บ่นใหญ่เลยค่ะ แต่เจ้านี้แพ็คมาดีมาก แล้วพอแกะออกมานะข้างในยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยอะคือแพ็คดีจริงๆส่งเร็วด้วยค่ะ วันหนึ่งถึงแล้วโอ้โหก็จะแกะได้ดูสิคะ เหนียวเนบ แล้วกล่องก็เป็นกล่องโฟมด้วยนะรักษาอุณหภูมิไว้ดีมากเลยค่ะจริงๆตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากอยากกินทุเรียนแล้วแบบอยากกินเป็นลูกๆอยากปอกเองเงี้ยวันนี้เลยขอตามใจตัวเองสักที ลูกหนึ่งน้ำหนักประมาณ 2,900 กรัมค่ะหรือ2กิโล9เนาะเกือบ3กิโลจ่ายไปรวมค่าส่งแล้วก็67ยูโรอะค่ะ ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่เอ่ยเหมือนจะ 2,000 กว่าๆนะ น่าจะประมาณนะคะ 2,500 หรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยค่ะ พูสวยมาก ยาวเลย ตัดชึบ เนื้อข้างในก็สวย สวยทุกเม็ดเลยค่ะแล้วเม็ดก็ข้างในก็แบบเล็กๆรีบๆ เปลือกบาง โอ้ยกินไปแล้วแบบฟินฟินที่สุด ดูสิคะ ทุกพูสวยทุกพูเลย อันนี้ให้ยูเลียนลองทานค่ะ มาฟังเสียงเขาดูนะคะ อร่อยไหมเอ่ย
อืม
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ